สำหรับคนที่ตัวตึงมากก้มลำบากนะคะ วันนี้เรามีสามท่าบริหารมาฝากทุกคน สามารถทำตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ท่าแรกท่าที่หนึ่งให้ทุกคนนั่งลงมาค่ะ แล้วก็ใช้ฝ่าเท้าของเราทั้งสองข้างนะคะ ประกบกัน จากนั้นค่ะมือจับที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ขยับขึ้นขยับลงแบบนี้นะคะ ซ้ำๆไปประมาณสิบวินาทีเมื่อเราจับตำแหน่งได้แล้วเนาะ ให้นั่งหลังตรงแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆก้มโน้มตัวมาข้างหน้าโดยที่หลังตรงเนาะ มาเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ค้างไว้สิบวินาที เสร็จแล้วขึ้นมาค่ะ ทำท่านี้สิบครั้งนะคะ นี่คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเนาะ ก็คือให้ยืดขาข้างใดข้างหนึ่งออกไปข้างหน้าแบบนี้ ขาอีกข้างอยู่แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ขาที่ยืดออกไปค่ะ ตั้งตรง ฝ่าเท้าตั้งตรงแบบนี้นะคะ ให้เราหันหน้ามาทางนี้ แล้วก็ค่อยๆก้มตัวนะคะ ก้มตัวลงไป ช้าๆค่ะ เมื่อรู้สึกตึงแล้ว ค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้สิบวินาที แล้วค่อยๆขึ้นมาใหม่ ทำซ้ำสิบครั้ง สลับทั้งสองข้าง ซ้ายขวา โอเค ท่าสุดท้ายทุกคนมาดูกันค่ะ นี่ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เรายื่นขาข้างหนึ่งมาทางด้านหน้า อ่ะ ทำข้างนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นชัดเนาะ ขาข้างนี้นะคะ ตั้งแบบนี้เลย เนาะ และขาอีกข้างหนึ่งค่ะ ยืดไปข้างหน้า ฝ่าเท้านะคะ ติดกับพื้นแบบนั้น หลังจากนั้นเนาะ ให้เราค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้า ได้แค่ไหน เอาแค่นั้นนะคะ ถ้าใครสามารถวางมือบนพื้นได้ก็วางลงไป ถ้าใครไม่สามารถวางได้ค่ะ เราสามารถเอามือมาวางบนเข่า ตรงหน้าขาตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ค้างไว้ ตรงนี้สิบวินาที ถ้าขาเรารู้สึกตึงจนเกินไปนะคะ อาจจะเปิดฝ่าเท้าขึ้นได้ แบบนี้ได้นะคะ ค้างไว้สิบวินาที แล้วก็ทำซ้ำ ซ้ายขวา นี่ก็คือสามท่าที่ใช้ในการลดอาการตึงนะคะ ทำให้เราเนี่ยก้มได้สะดวกมากขึ้น โอเคค่ะ สามารถเอาไปทำตามกันที่บ้านได้เลยค่ะ